คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งห้าแปดห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปอปาโจทก์ กรมสรรพากรจำเลย ศาลพิพากษาว่า ตามประมวลรัชดากร มาตรา สิบสอง ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เดิม เมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่า โจทก์ สอเสือ และมอม้า มีเงินได้พึงประเมิน ที่จะต้องเสียภาษีเงินได้ในนามคณะบุคคล สอเสือ ปอปา และมอม้า สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปีภาษี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีภาษี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครึ่งปี และปีภาษี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และถึงกำหนดชำระแล้ว แต่ทั้งสามคนไม่ได้เสียภาษีอากรดังกล่าวแต่อย่างใด ภาษีอากรซึ่งต้องเสียย่อมถือเป็นภาษีอากรค้างตามประมวลรัชดากรมาตรา สิบสอง วรรคหนึ่ง แม้น เพื่อให้ได้รับชำระภาษีอากรค้าง อธิบดีกรมสรรพากรมีอำนาจสั่งยึดหรืออายัด และขายทอดตลาดทรัพย์สินของโจทก์ผู้ต้องรับผิดเสียภาษีอากรได้ แต่เมื่อคดีนี้โจทก์ยังอุทธรณ์การประเมิน และเมื่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ โจทก์ได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลขอให้เพิกถอนการประเมินและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ ระยะเวลา สิบ ปีในการยึด และอายัด จึงยังไม่อาจเริ่มนับ แต่วันแจ้งการประเมินและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ได้ โดยหลังจากโจทก์ได้รับหนังสือแจ้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้ว โจทก์ สอเสือ และมอม้า อุทธรณ์การประเมินต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์โดยโจทก์ได้รับคำวินิจฉัยอุทธรณ์เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และต่อมาโจทก์ได้ฟ้องจำเลยขอให้เพิกถอนการประเมินและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ ต่อศาลภาษีอากรกลาง และได้มีการอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีดังกล่าวเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การนับระยะเวลา สิบ ปี จึงต้องนับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา เมื่อเจ้าพนักงานของจำเลยมีคำสั่งยึด และอายัดทรัพย์สินของโจทก์ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงเป็นการมีคำสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินของโจทก์ภายในกำหนด สิบ ปี นับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา คำสั่งยึดอายัดทรัพย์สินและประกาศขายทอดตลาดทรัพย์สินดังกล่าว จึงถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายแล้ว คำสั่งอายัดที่ให้อายัดสิทธิเรียกร้องของโจทก์ในบัญชีเงินฝากธนาคารนั้น จำนวนเงินดังกล่าวเป็นการอายัดสิทธิเรียกร้องของโจทก์ระบุจำนวนเต็ม ตามจำนวนหนี้ภาษีอากรค้าง ที่โจทก์และ คณะบุคคลค้างชำระณวันที่มีคำสั่งอายัดว่า ห้ามโจทก์และธนาคารจำหน่าย จ่ายโอนสิทธิเรียกร้องดังกล่าวให้แก่บุคคลอื่นใด นอกจาก นำส่งเป็นแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายจำเลย นับแต่วันที่ได้รับคำสั่งอายัด และหรือภายในเจ็ดวัน นับแต่วันที่มีเงินฝากเข้าบัญชีในบัญชีภายหลังที่ได้รับคำสั่งอายัด หาได้หมายความว่า เป็นจำนวนสิทธิเรียกร้องที่โจทก์มีอยู่ในขณะนั้นไม่ ทั้งได้ความจากสอเสือ นิติกรชำนาญการของจำเลยว่า เจ้าพนักงานของจำเลยยึดและอายัดทรัพย์สินของผู้ค้างชำระภาษีที่เป็นคณะบุคคลไว้สามราย มิใช่บังคับโจทก์เพียงผู้เดียว เมื่อรวมรายการทรัพย์สินที่ได้มีการยึดและอายัดไว้ทั้งหมดแล้วพบว่า ทรัพย์สินของผู้ค้างชำระภาษีที่ได้มีการยึดและอายัดไว้ มีราคาประเมินรวม หนึ่งร้อยห้าสิบสามล้าน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสี่บาทห้าสิบสองสตางค์ ซึ่งก็ยังมีจำนวนไม่เพียงพอที่จะชำระ หนี้ภาษีอากรค้างณปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีจำนวน เก้าร้อยยี่สิบล้าน สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ซึ่งจำเลยก็ได้ให้การไว้เช่นนั้น แต่โจทก์ ไม่ได้นำสืบโต้แย้งถึงการยึด และอายัดทรัพย์สินจำนวน และมูลค่าดังกล่าวให้เห็นเป็นอย่างอื่น ข้อเท็จจริงจึงฟังไม่ได้ว่า จำเลยยึดและอายัดทรัพย์สินของโจทก์ เกินกว่าจำนวนหนี้ภาษีอากรค้าง โจทก์มีเงินภาษีที่ค้างชำระ ในฐานะที่เป็นบุคคล ในคณะบุคคลสอเสือ ปอปาและมอม้าตามประมวลรัชดากรมาตรา ห้าสิบหก วรรคสอง โจทก์จึงต้องร่วมรับผิดในเงินภาษีที่ค้างชำระ ร่วมกับสอเสือ และมอม้าทั้งหมด หาใช่รับผิดเพียงหนึ่งในสามไม่ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลรัชดากร มาตรา สิบสอง ภาษีอากรซึ่งต้องเสียหรือนำส่งตามลักษณะนี้ เมื่อถึงกำหนดชำระแล้วถ้ามิได้เสียหรือนำส่ง ให้ถือเป็นภาษีอากรค้าง มาตรา สิบสอง วรรคสอง เพื่อให้ได้รับชำระภาษีอากรค้าง ให้อธิบดีมีอำนาจสั่งยึดหรืออายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้ต้องรับผิดเสียภาษีอากร หรือนำส่งภาษีอากรได้ทั่วราชอาณาจักร โดยไม่ต้องขอให้ศาลออกหมายยึดหรืออายัด อำนาจดังกล่าวอธิบดีจะมอบให้รองอธิบดี หรือสรรพากรเขตก็ได้ มาตรา สิบสอง วรรคสาม ในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานคร ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือในอำเภอมีอำนาจเช่นเดียวกับอธิบดีตามวรรคสอง ไปในเขตท้องที่จังหวัดหรืออำเภอนั้น แต่สำหรับในอำเภอนั้นจะใช้อำนาจ สั่งขายทอดตลาดได้ต่อเมื่อ ได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด มาตรา สิบสอง วรรคสี่ วิธีการยึด และขายทอดตลาดทรัพย์สิน ให้ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งโดยอนุโลม ส่วนวิธีการอายัด ให้ปฏิบัติตามระเบียบที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี มาตรา สิบสอง วรรคห้า เงินที่ได้จากการขายทอดตลาดดังกล่าวให้หักค่าธรรมเนียม ค่าใช้จ่ายในการยึด และขายทอดตลาด และเงินภาษีอากรค้าง ถ้ามีเงินเหลือให้คืนแก่เจ้าของทรัพย์สิน มาตรา สิบสอง วรรคหก ผู้ต้องรับผิดเสียภาษีอากรตามวรรคสองให้หมายความรวมถึง ผู้เป็นหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลด้วย ประมวลรัชดากร มาตรา ห้าสิบหก ให้บุคคลทุกคนเว้นแต่ผู้เยาว์หรือผู้ที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ ยื่นรายการเกี่ยวกับเงินได้พึงประเมินที่ตนได้รับในระหว่างปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว พร้อมทั้งข้อความอื่นๆภายในเดือนมีนาคมทุกๆปี ตามแบบที่อธิบดีกำหนด ต่อเจ้าพนักงานที่รัฐมนตรีแต่งตั้ง ถ้าบุคคลนั้น วงเล็บหนึ่ง ไม่มีสามีหรือภรรยาและมีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว เกิน หกหมื่น บาท วงเล็บสอง ไม่มีสามีหรือภรรยา และมีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว เฉพาะตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ประเภทเดียวเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท วงเล็บสาม มีสามีหรือภรรยาและมีเงินได้พึงประเมินในปีภาษี ที่ล่วงมาแล้วเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทหรือวงเล็บสี่ มีสามีหรือภรรยาและมีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ล่วงมาแล้วเฉพาะตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ประเภทเดียวเกิน สองแสนสองหมื่น บาท มาตรา ห้าสิบหก วรรคสอง ในกรณีห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล มีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว เกินจำนวนตามวงเล็บหนึ่ง ให้ผู้อำนวยการหรือผู้จัดการยื่นรายการเกี่ยวกับเงินได้พึงประเมินในชื่อของห้างหุ้นส่วน หรือคณะบุคคลนั้น ที่ได้รับในระหว่างปีภาษีที่ล่วงมาแล้วภายในกำหนดเวลา และตามแบบเช่นเดียวกับวรรคก่อน การเสียภาษีในกรณีเช่นนี้ ให้ผู้อำนวยการหรือผู้จัดการรับผิดเสียภาษีในชื่อของห้างหุ้นส่วนหรือคณะบุคคลนั้น จากยอดเงินได้พึงประเมินทั้งสิ้น เสมือนเป็นบุคคลธรรมดาคนเดียว ไม่มีการแบ่งแยก ทั้งนี้ ผู้เป็นหุ้นส่วนหรือบุคคลในคณะบุคคลแต่ละคนไม่จำต้องยื่นรายการเงินได้สำหรับจำนวนเงิน ได้พึงประเมินดังกล่าวเพื่อเสียภาษีอีก แต่ถ้า ห้างหุ้นส่วนหรือคณะบุคคลนั้นมีภาษี ค้างชำระ ให้ผู้เป็นหุ้นส่วนหรือบุคคลในคณะบุคคลทุกคน ร่วมรับผิดในเงินภาษีที่ค้างชำระ นั้นด้วย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เดิม ถ้าคู่ความหรือบุคคลซึ่งเป็น ฝ่ายแพ้คดีวงเล็บลูกหนี้ตามคำพิพากษา มิได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลทั้งหมดหรือบางส่วน คู่ความหรือบุคคลซึ่งเป็นฝ่ายชนะ วงเล็บเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ชอบที่จะร้องขอให้บังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นได้ ภายในสิบปี นับแต่ วันมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง โดยอาศัยและตามคำบังคับที่ออกตามคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น